สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr ศูนย์หนึ่ง Channel สวัสดีครับ นี่ของฝากจากบ้านเรา ของฝากจากอีสานเด้อพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ดอกกระเจียวครับผมดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวเขียวแดงเต็มป่า เก็บเอามาลวกกินกับแก้วว่าซาน ดอกกระเจียวบ้านเฮาแล้วก็อันนี้เขาเอิ้นอีหลอกเนาะพี่น้องเนาะอีหลอกอีง้อม กล่องคือสั่นแล้ววะไม่มันบ่แม่นไม้กันสั่นพี่น้องนี่อีหลอกเด้อพี่น้อง อีหลอกสามมัดเด้อพี่น้องเอ้ย อีหลอกอีหลอกดอกกระเจียวเนาะ น้องอ่า น้องสาวน้องชายเอามาให้เนาะจอนนี่จอนนี่เอามาให้แกง ฝากมาแต่บ้านเฮาพุ่นเด้อครับ import มาแต่สกลนครพุ่นเด้อพี่น้อง ของฝากมาแต่บ้านขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเก็บฝากส่งมาก็ได้ขอบคุณครับไทยพี่ไทยไทยน้องเฮาอยู่ไสก็บ่ลืมกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่จังหวัดสุราษฎร์เนาะอยู่สุราษฎร์อยู่ภาคใต้ครับผมแต่ของนี่มาแต่บ้านเฮาเด้อมาแต่ไทยสกลนครเด้อเออลืมมีผักหวานนำพี่น้อง ผักหวานบ้านเฮาเนาะโอ้นี่นี่เอาใบตองกุงครับ ใบตองตุงใบตองกุงห่อมาเลยบ่งบอกมาจากบ้านเลยโอ้สิได้เก็บไว้ บูชาไว้เทิง บ่นอนบ่เฮือเทิงอัน <laughs> เอาเก็บบูชาไว้บ่ใบตองกุงนี่เกิดอันเนี้ยผมหลายปีแล้วผมค่อยได้สัมผัสเนาะ ใบตองกุงเนาะพี่น้อง แต่เก่าอยู่ไฮ่อยู่นาผมมันบ่อืดต้นกุง นี่โซก็เคยเห็นนี่แหละภายในรอบ สิบยี่สิบปีครับพี่น้องโซก็เห็นใบตองกุงเนาะ ส่วนนี้ผักหญ้าเอาเนาะผักบุ้งผักกั้นจ้องอันนี้เก็บเก็บมาเมื่อวานนี่แหละไปหาปูหาปลาก็เก็บมาเนาะผักบุ้งเนาะธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อเด้อ เก็บเอาในไร่ในหนองในห้วยในหนอง แต่ว่าอีหลอกนี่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 ครับผมนี่ อีหลอกนี่ คือว่ามาแต่บ้านเฮามาแต่อีสานบ้านเฮาสกลนครเพิ่นฝากส่งมาให้ลูกให้เต้าเพิ่น บัดนี้น้องชายก็ กับน้องไผ่เนาะกับเอ่อ นางเพ็ญแม่น้องเจม แม่น้องจีโน่เอามาเอามาให้เนาะ นี่ดอกกระเจียวน้ำพี่น้องโอ้ยอ่อนไออบอวบเลย ก็ธรรมดาเนาะเสือสิมาฮอดภาคใต้พี่น้องเอ้ย สองสามมื้อเนาะเสือสิแล่นลงมาฮอดใต้เนาะสกลนคร อุดรสกลเฮานี่ ก็สิบ่สดปานใดแต่ก็โอ้ให้ได้กินนั่นเถาะลวกกินกับแจ่วพี่น้อง ดอกกระเจียวขาวเด้อพี่น้องนี่โอ้หอมเด้อเด้อนี่พี่น้อง โอ้ดอกกระเจียวหลายปีคือกันบ่ได้กินนี่พี่น้องนี่เห็นอยู่บ่พี่น้อง หลายปีดีดักคือกันเด้ออาจสิมีเหี่ยวมีเฉาเนาะมันก็ธรรมดามันมาไกลครับมันมาไกล มาแต่อุสกลอุดรบ้านเฮาพุ่นเนาะนี่อีหลอกก็ได้แกงอยู่พี่น้อง สิลอกแกงแกงอีหลอก ลวกผักกระเจียวเอ้ย <laughs> ดอกกระเจียวตำเจียวตำเจียวให้พี่น้องได้กินได้อยู่น้ำกันเนาะ นะครับนี่นี่นี่ผักหวานเนาะ น้องชายน้องสาวผมเอามาให้ได้ครับผม เอ่อแม่แม่ แม่บักคำก้อนนะ น้องเจนนี่ครับนี่ผักหวานบ้านเฮาเนาะมันก็สิ ห่อใบตองกุ้งมาจังซี่เด้อพี่น้อง ห่อใบตองกุ้งมาแนวนี้เนาะ ห่อมาแต่บ้านเฮาพุ่นเด้อนี่โอ้ใบตอง ใบตองกุ้งนี่ลีตองตึงครับผมเนี่ยเขาเรียกใบตองนะควายอีสานเขาเรียกต้นต้นกรุง อ่าเดี๋ยวผมสิเอาโอ้ยเหี่ยวนะมันก็เสาแน่ธรรมดาแต่ก็ห่อมาแต่บ้านเฮาพุ่นเด้อนี่พี่น้องจักพันกว่าโลครับส่วนสิมาฮอด พี่น้องขึ้นบางเอารถพันกว่ากิโลเมตร มาแต่บ้านเฮาพุ่นเด้อ ยอดใบตองกุงเอายอดอ่อนห่อมาพร้อมนะเห็นบ่ ยอดอ่อนมันสิมีความชื้นมีอันน้ำหลายเนาะพี่น้อง ห่อมาชั้นนอกเออ อันนี้ห่อมา ไอ้ห่อชั้นใน วิธีการห่อของผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเนาะโอ้ย ดีใจหลายครับพี่น้องดีใจหลายได้กินของฝากบ้านเฮาเนาะนี่ใบตองกุ้งพี่น้อง ใบอ่อนเพิ่นนะนี่ใบอ่อนยอดอ่อนเพิ่น เพิ่นเอาห่อผักหวานมาให้แล้วก็เอาใบแก่ห่อทั้งนอก นะครับพี่น้อง ใบตองกุ้งบ้านเฮาเนาะ นี่ผักหวานเอ้ยแกงใส่อีหลอกบานพี่น้องเอ้ย หาไข่มดแดงใส่มาแกงใส่เนาะบาน โอ้พื้นบ้านเฮาแกงใส่ปลาแห้งแล้วครับ เดี๋ยวสิหาแนวมาแกงแซ่บๆอยู่ดอกเด็กน้อยเขาก็เฝ้าเมื่อโพดบางหันน้องชายกับน้องสาวผมรีบกลับเนาะ มันยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย ก็ว่าแน่อาจจะเก็บไว้ให้เขามาแกงสู้กินก็ได้เนาะสิแกงเองก็จักสิแกงจังใดสิแกงใส่หยังได้ไปหาข้อมูลใน YouTube ก่อนพี่น้อง โอ้ผักหวานแท้เด้อพี่น้องนี่นี่นี่ import จากสกลนครครับผมท่านผู้ชมโอเคครับ มันสิมีผักหวาน มีอีหลอกอีง้อมมีดอกกระเจียวเนาะ น้องมันเอามาให้ครับน้องชายผมจอนนี่ครับ แล้วก็ป้าเพนเอ่อน้าเพนเนาะน้าเพน แม่ของพี่ จีโน่พี่เจมเนาะน้องมันเอามาฝากเนาะ จักสิแกงใส่หยังกินแล้วไปคิดเมนูก่อนพี่น้องเดี๋ยวก็สิถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งน้ำกันเนาะ ของฝากมาจากสกลนครบ้านเฮาครับ มาสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีบนผมอยู่นี่เนาะ อ่าบ่ว่าสิอยู่ไสไกลปานใด ความฮักความห่วงใยของพี่ของน้องก็ถึงลูกถึงหลานเสมอครับ ผมก็ได้อยู่ได้กินน้ำอยู่นี่เห็นบ่นี่ อีหลอกเด้อพี่น้องอีหลอก ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวอีหลอก อีหลอกอีง้อมเนาะอาจสิฮู้จักอยู่ มันสิคล้ายๆกับยอดปุกยอดหยังนี่แหละครับ คล้ายๆกับยอดปุกเนาะ แต่อันนี้อันผักหวานเนาะผักหวาน มักหยังที่มักกันห่อไปตรงกุ้งมานี่แหละพี่น้อง แม่นคักคักแห้งเนาะ โอเคครับ จังถ้าเบิ่งเนาะว่าสิเฮ็ดกินจังไดเนาะเดี๋ยวสิหาแนวมาแกงใส่พี่น้องแล้วค่อยมาเบิ่งมาแย่งน้ำกันมากินน้ำกัน ขอบคุณหลายๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผม สวัสดีครับ